พรานเฒ่าเล่าเรื่อง ตอนที่14แดนสนธยา ตอนจบภาค อินทรีหนึ่งเรียกวิหก อินทรีหนึ่งเรียกวิหก เครื่องเรายังไม่ตกขอย้ำเครื่องเรายังไม่ตก ตอนนี้เราบินเข้ามาบริเวณใดไม่อาจทราบพิกัดได้ หนึ่งในผู้ช่วยนักบินวิทยุแจ้งกลับมาที่ศูนย์บัญชาการย่อย มีเสียงวิทยุดังมาจากมือผู้พันเอก ทุกคนร้องออกมาด้วยความดีใจ ที่ฮอที่ขนลำเลียงอาวุธนั้นปลอดภัย ทุกคนหันมามองที่ท่านครูบา ที่กำลังนั่งเข้ายานอยู่ในอาการเรียบนิ่ง เป็นอันเข้าใจกันว่าการช่วยเหลือฮอในการให้รอดพ้นจากเครื่องบินตกในครั้งนี้นั้น คงเป็นบารมีของท่านครูบาอย่างแน่นอน เรากำลังบินในหมอกมองไม่เห็นทางข้างหน้าเลย แต่ลมมันสงบนิ่งมากๆเสียงดังมาจากวิทยุของเครื่องอินทรีหนึ่ง พอที่จะบอกได้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วสินค้ายังปลอดภัยดีไหมทหาร พอที่จะแจ้งพิกัดให้เราทราบได้ไหม ผู้พันถามกลับไปในวิทยุ สินค้าเรายังปลอดภัยดี เราแจ้งพิกัดไม่ได้เลยหน้าปัดเราตอนนี้เข็มมาตรวัดมันหมุนไม่ยอมหยุด เรดาร์ไม่ทำงาน มันขับมันเองโดยอัตโนมัติเราไม่ได้ขับมัน ทุกคนฟังแล้วถึงกับตกตะลึงกับคำตอบที่ตอบกลับมาหอบินเองโดยอัตโนมัติ มันจะเป็นไปได้อย่างไร ผู้พันฟังแล้วถึงกับสงสัยกับปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น บริเวณตรงสันเขาที่มีภูเขาขนาบทั้งสองฝั่งในภูสมิงดำแห่งนี้ เมื่อ10 กว่าปีที่แล้ว เคยมีรายงานแจ้งและบันทึกเหตุการณ์ไว้ว่า จะมีมวลอากาศสูงและต่ำเข้ามาปะทะในพิกัดบริเวณที่ว่านี้เป็นประจำ และทำให้เกิดประจุหรือคลื่นไฟฟ้าอย่างรุนแรง ภายในมวลอากาศในบริเวณนี้ ที่อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นก็เป็นได้ แต่ไฉนทำไมฮอลำแรกไม่บินหลุดออกมาจากบริเวณพายุนั้น แล้วไหนปรากฏการณ์เมฆหมอกที่เกิดขึ้นทำไมฮอลำนี้ถึงบินเองโดยอัตโนมัติ มันเกิดอะไรกันขึ้นหรือครับท่านครูบา ผานจะพือและผานขมเอ่ยถามขึ้นมาพร้อมกัน พวกเขากำลังเข้าไปในแดนสนธยา เจ้าป่าเจ้าเขาท่านพาไปเที่ยวประเดี๋ยวเดียวไม่มีอะไร แล้วก็พาพวกเขาไปทางลัดด้วย สักพักก็น่าจะถึงที่ค่ายทหาร ท่านครูบาเอ่ยขึ้นเสียงเรียบ ทุกคนภายในแคมป์ก็ตั้งใจฟังท่านครูบาชี้แจงให้ทุกคนหายข้อสงสัย มันมีเรื่องอย่างนี้จริงๆเหรือครับท่านพระครู นี่ฟังดูแล้วคล้ายๆกับหลุดไปสถานที่ใดสถานที่หนึ่งเลย คุณหมอทหารเอ่ยถามท่านครูบา บางทีสิ่งที่เราคิดว่าไม่มีอาจจะมีอยู่จริงก็ได้นะโยม ท่านครูบาเปยขึ้น เสียงเครื่องยนต์บินอย่างเงียบเชียบ ไปทางเมฆหมอกที่อยู่ทางเบื้องหน้า หมอกที่กระทบลำตัวเครื่องของฮอลำแรกกำลังเบาบางลงเรื่อยๆจนค่อยๆเห็นเป็นภูมิประเทศเบื้องล่างที่นักบินทั้งสองขุนและชินตา เบื้องล่างที่นักบินทั้งสองเห็นในเวลานี้นั้นก็คือศูนย์บัญชาการนั่นเอง นักบินทั้งสองร้องออกมาด้วยความโล่งใจ อุปกรณ์เครื่องมือในการบังคับเครื่องนั้นกลับมาเป็นปกติ นักบินทั้งสองนำเครื่องลงจอดในบริเวณลานโล่งด้านหน้าศูนย์บก.สักพักก็มีเสียงฮออีกลำลงมาจอดขนาบข้างๆฮออีกลำ อินทรีสองนั่นเอง เมื่อเครื่องลงจอดสนิทแล้วพลทหารจากหน่วยศูนย์บก.ก็นำรถลำเลียงอาวุธทยอยไปไว้ในคลังเก็บอาวุธเพื่อทำการตรวจสอบอีกต่อไป ส่วนศพของซอมูลูกชายของผู้ใหญ่แห่งหมู่บ้านดงกะเหลี่ยงนั้น ผู้พันเอกก็สั่งให้จัดกองกำลังหน่วยหนึ่ง ทำการส่งร่างอันไร้วิญญาณส่งให้ถึงมือผู้เป็นพี่สาวและแม่ของเขาเป็นที่เรียบร้อย การลำเลียงขนได้ทำการขนย้ายเป็นที่เรียบร้อย การเดินทางเข้าไปในดงสมิงดำครั้งนี้ ยังเป็นปฐมบทเพียงแค่การเริ่มต้นเท่านั้น เพราะเจ้าสมิงร้ายส่างแจ มันยังคงลอยนวลอยู่ภายในดงสมิงดำแห่งนั้น คุณนะ ผู้ใหญ่ ผานขมผานจะพือเพื่อนหลัก และท่านครูบา ทั้งหมดได้ออกมากับคณะขนเสบียงอาวุธของทางการ จากดงสมิงดำภายในช่วงก่อนที่จะพบค่ำ ภายในแถวสุดท้ายของอีกวันหนึ่ง เพื่อกลับไปทำพิธีศพ ซอมูตามประเพณีของหมู่บ้านชาวกะเหรี่ยง คุณณนั้น ก็อดที่จะคิดถึงเจ้ายิน และพรานเฒ่าโยะและที่คุณณ จะคิดถึงมากที่สุด ก็เห็นจะเป็นคุณครูสาวจู้ลาคุณครูกะเหรี่ยงสาวแสนงามนั่นเอง แสงตะวันยามเย็นสะท้อนเข้าตาของทุกคน ขณะที่นั่งเฮลิคอปเตอร์ลำเลียงของทางการ กำลังที่จะบิน ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ